ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปเพื่อ รับของที่เราสั่งไว้ นั่นก็คือสิ่งที่เราจะมา แกะกันในวันนี้นั่นเอง จริงๆแล้วอะ plan ไว้ว่าจะแกะ Collection เซตเนี้ยสักพักหนึ่งแล้วล่ะ เราก็พยายามหาให้มันครบอยู่ แต่ว่า มันไม่ครบ ซึ่งการที่จะทำให้มันครบอะมันก็ยาก เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้ารอให้มันครบอะ เราก็คงไม่ได้แกะ <laughs> เพราะฉะนั้น ก็แกะไปเหอะวันนี้ นี่ก็คือวิวระหว่างทางที่เรากำลัง เดินไปรับสินค้าเมืองก็จะเงียบๆนิดนึง เพราะวันนี้อากาศก็จะหม่นๆเหมือนฝนจะตก ก็เลยไม่ค่อยมีใครออกมาจากบ้านกัน แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะจ๊ะสิ่งที่เราจะมา pick up อยู่ที่นี่นั่นเองจ้า สวัสดี high five แล้วก็กำลังจะลงกันไปแล้วนะจ๊ะ Bye Thank you so much. Have a good one. เราก็จะกลับไปรวม Collection กัน แล้วก็ จะแกะให้ดูเจอกันที่บ้าน
A few moments later.
มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้สิ่งที่เราจะมาแกะกัน เป็นอัลบั้ม เสียงมันได้ยินปะ เป็นอัลบั้ม Sour ของศิลปินสาวสุด Pop เจ้าของผลงานเพลง Driver License ที่ทุกคนก็น่าจะเคยได้ยินกันแล้ว เพราะว่ามันดังเป็นพลุแตก จริงๆ อัลบั้มเนี้ยมันออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วคราวเนี้ยมันตอนมันปล่อยออกมา มันปล่อยมาแบบหลายสีมาก แล้วฉันก็คิดมานานว่า เออ ฉันต้องมีมันให้ครบให้ได้ เพราะมันมีกี่สี ฉันก็จะมีให้หมด เพราะอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ Raptor Love เช่นเดียวกัน <laughs> love มันทุกอัลบั้ม ซื้อมันเข้าไป love มันเข้าไป <laughs> เอาละ เกินต้าน เกินต้านไปแล้ว คนบ้าอะไร ซื้อมาทั้งหมดนี้ ทั้งหมด 6 สี ก็เรียกได้ว่าใกล้จะ complete แล้ว เพราะมันมีทั้งหมด 7 สี หรือเปล่า แผ่นแรกมาจาก JB Hi-Fi ที่เราไปนัดรับกันมาเมื่อกี้ เป็นหน้าปก Alternative Exclusive Blue Vinyl สีที่ 2 Target Exclusive เป็นสี Blue Transparent Vinyl นะจ๊ะ เป็นหน้าปก Alternative ด้วย แล้วก็สีดำซึ่งเป็น Standard Vinyl ต่อมาก็จะเป็นแผ่นจาก Walmart สี Magenta Transparent นั่นเอง แล้วก็สีม่วง Crystal Purple หรือม่วงใสจาก Amazon และสุดท้ายสีม่วงทึบ Purple Opaque Vinyl จาก Urban Outfitters นั่นเองนะจ๊ะ ยังไม่พอค่ะ มันยังไม่จบ มันขาดอีกสีหนึ่ง ซึ่งเราออเดอร์ไม่ทัน เราก็ต้องมาตามหาที่อื่นที่เขามา resell ซึ่งการจะได้ แผ่น resell ราคาที่แบบใกล้เคียงความจริงที่สุดอะมันต้องใช้เวลา แล้วเราต้องหามันต่อไป แล้ววันนี้เราก็จะมาแกะมันทั้งหมด เพื่อดูข้างในว่าสีมันสวยไหม มาเริ่มที่แผ่นแรก แผ่นนี้ มันคือ Blue Vinyl นะจ๊ะ บวกกับ Alternative Artwork เป็นปกพิเศษ ไม่ได้เหมือนปกธรรมดา ต่างกันยังไง ธรรมดา ธรรมดา พิเศษ โอเค get นะ ตามนี้แผ่นนี้เป็นแผ่นสีฟ้า ฟ้าแบบไหน มันมีอยู่สองฟ้า มันเขียนว่า blue สอง blue แผ่นแรกคือฟ้าแบบนี้จ้า ฟ้ารักพ่อ เริ่มกันเลยดีกว่า เสียเวลามากเลยค่ะ หลุดมาจากซีลแล้ว อันนี้คือตัวสติกเกอร์ เห็นไหมว่านางเขียนว่า Blue Vinyl นะจ๊ะ แล้วก็มีโปสเตอร์ข้างในด้วย รูปร่างภายนอกเป็นแบบนี้ ด้านหลัง สวยปะ สวย ยังไม่ทันเห็นข้างในเลย ข้างในเรามาดูพร้อมๆกัน เรามาดูพร้อมๆกันข้างใน โอ้ย น่ารักมาก เรามาดูแผ่นข้างในกัน ก็จะมีโปสเตอร์อยู่ข้างในด้วย ซึ่งโปสเตอร์ก็เป็นแบบนี้ เห็นไหม ด้านหลังก็ไม่มีอะไร นี่คือตัวโปสเตอร์ อันนี้คือตัว sleeve ด้านใน ก็จะเป็นแบบเนื้อเพลงต่างๆ ก็คือด้าน A แล้วก็ด้าน B นั่นก็จะมีเนื้อเพลงตัวเล็กๆ โอเค แล้วเราก็จะมาดูข้างในกันนะจ๊ะ สีฟ้า อุ้ยมันเป็นสีฟ้าใส ใจเบิกบาน ด้าน A ด้าน B มันดีอ่ะ มันสวย เธอดูสิ อันนี้คือแผ่นแรก สีฟ้านะจ๊ะ Alternative Artwork ของมันใหม่ละ <laughs> ต่อไปเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกัน แต่ว่าจากคนละสำนัก เขาบอกว่ามันเป็นสีบลูแบบนี้ แบบนี้ เรามาดูกันว่าตรงตามแบบนั้นไหม ข้างในก็เหมือนกัน เห็นไหม มีโปสเตอร์เหมือนกัน โอ้ย อันนี้สวย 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 อุ๊บ ออกมาแล้ว อุ้ย blue นี้สวย ดูสิ ทุก คนเห็นไหมจ๊ะ มันดี เป็น transparent เหมือนกัน อ่าฮะ โอเค เก๋กูด จบแล้วกับแผ่นจาก Target ต่อไปเป็นแบบ อันนี้เป็นสีดำ Standard มันก็คือสีดำอ่ะ ก็ไม่ต้องแกะ แล้วก็อันนี้เป็นปกคล้ายๆกับสีดำเมื่อกี้ แต่อันนี้เป็นสีม่วงใส เรามาดูกัน ด้านในก็เหมือนกันนะจ๊ะ ฉันขอเห็นเป็นคนแรก เพราะฉันเป็นคนซื้อมา โอ้ สีนี้สวยเหมือนกัน Crystal Purple Look at this ดูสิ ความงามนั้น มันดี พูดซ้ำๆอยู่นั่นแหละว่ามันดี สวยไหมสวยอีกแล้ว โอเค สีนี้สวยอ่ะ ชอบจัง ต่อจากสีม่วงใส Crystal Purple เรามาดูแบบม่วงทึบกันบ้างนะจ๊ะ จาก Urban Outfitters สีนี้ก็สวยเหมือนกัน จะเป็นแบบม่วงพาสเทลนิดนึง วู้ วู้ สวยมาก สวยดี สวยเลิศ ต้องมีนะคะ สุดท้ายจ้ะ Magenta Transparent ดูกัน สีนี้สดใสมาก วิวิดสุด เห็นหรือยัง โอ้ย อันนี้ก็ดี ตายแล้ว เห็นไหม ความชมพูแป๋นของนาง สะท้อนแสงเวอร์ โอเค สวยงาม ตามท้องเรื่อง ฉันไม่ผิดหวังกับเธอเลยจริงๆ มันดีอ่ะ โอ้ happy เสียเงินไปเท่าไหร่ล่ะ happy ขนาดเนี้ย และทั้งหมดนี้ก็คือการ unboxing สำหรับ Olivia Collection ในวันนี้นะจ๊ะอ้อก่อนจะจากกันไปในวันนี้ เรามีโบนัสพิเศษจ้ะ เรามา unboxing CD กันด้วย ฉันกล้าแกะอันนี้เพราะอะไร เพราะฉันมี2 copy 2แผ่น แต่ว่าอันนี้มีแผ่นเดียว อันนี้ก็จะไม่แกะ เราจะแกะให้ดูอันนี้กันด้วย เป็น CD เป็นแบบ Standard CD ซึ่งเราออเดอร์มันมาใน Official Store ของนาง และเราก็ได้เจ้าตัวนี้มาด้วย ซึ่งก็เป็น Sign Art Card เป็นแบบเซ็นสด เหมือนจะเซ็นสด เซ็นสดแหละ เรามาแกะ CD กันด้วยดีกว่า นี่คือรูปร่างหน้าตาของ CD นั่นเอง นี่วู้น่ารักสดใส นี่เป็นตัว booklet ข้างในก็จะเป็นแบบเนื้อเพลงปกติแหละ ไม่น่ามีอะไร มีแบบ photoshoot สำหรับอัลบั้ม น่ารัก รับลิ้นโอเคหน้าสุดท้ายก็จะเป็นแบบ birthday cake โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็เป็นตัว CD ที่แถมให้เป็นโบนัสในการแกะครั้งนี้นะจ๊ะ ก็เรียกได้ว่า ชื่นใจที่ได้เห็นเหล่า Vinyl ที่สะสมมาแล้วก็ตัดสินใจว่าจะแกะในวันนี้ ก็นั่นแหละ ก็แกะ <laughs> ก็เท่านี้แหละ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า <laughs> ยังไม่จบ <laughs> Stop! Go upstairs! Oh my god! You break my vinyl! มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คือมันยังไม่จบ คือตอนแรกเราตัดคลิปนั้นเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเรากะว่าเราจะปล่อยมันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมา แต่คราวนี้คือ ตอนตัดเสร็จ <laughs> I see you! พอตอนตัดวิดีโอเสร็จใช่ไหม ฉันเจอบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันสามารถทำให้ฉัน complete กับ Collection นี้ได้ นั่นก็คือแผ่นใสของอัลบั้มนี้นั่นเอง ก็เลยทำการ ก็เลยทำการออเดอร์ไปแล้วเรียบร้อย แล้วมันก็มาถึงหน้าบ้านแล้ว ฉันตื่นเต้นมากที่กำลังจะแบบ complete collection นี้นะจ๊ะ ทั้งหมดที่แกะไปเมื่อตอนต้นคลิป มันยังไม่ครบ มันต้องรวมอันนี้ด้วย มันถึงครบ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยโคตรเร็วเลย มาแกะกันเลยดีกว่า ยังอยู่ในกล่องเลย ยังไม่ได้เห็นเลยว่าข้างในเป็นยังไง เราก็จะมาเห็นพร้อมกันในคลิปนี้แหละ ฉันเห็นมันแล้วมันม่วงๆ <laughs> โอเค มันก็เหมือนกัน ไม่มีสติกเกอร์ให้หน่อยหรอ ฉันสั่งมา2ก๊อปปี้อีกแล้ว ไม่รู้เป็นอะไร มันคือสี Crystal Vellum นั่นเอง ตัวแพ็กเกจด้านนอกก็เหมือนเดิมกับที่แกะไปเมื่อตอนต้นคลิปนะจ๊ะ แต่เรามาดูสีด้านในกันดีกว่า เริ่มแกะเลยจ้า มาจ้า มาจ้าริก้ามาจ้า มาดูด้านในกันจ้า โอ้ยจะเด็ดก่อนจะเด็ดก่อนพวกเธอ ความใสของมันนั้น มาแล้ว มาแล้ว อู้เห็นไหม อันนี้คือ Sour Album Vinyl Record สี Crystal Vellum อุ้ยมันดีอ่ะ ทำไมฉันชอบพูดว่ามันดีมันดี ครบแล้ว ฉันครบแล้ว สู่ขิดแล้วจ้ะ มารวมกันอีกทีหนึ่งให้ดูชัดๆกันไปเลยวู้อันนี้ก็คือ Olivia Rodrigo นะจ๊ะ ซึ่งสีดำเรามีเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้แกะ เพราะมันคือสีดำเนาะ เราก็รู้ว่ามันเป็นสีดำ เย้ happy เวอร์ฮะ และคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นของใคร อัลบั้มไหน ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อน bye.